อ่า อันนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์ของน้องคนนี้นะคะ ก็บอกว่าอยากให้ทำ vlog หนึ่งวันว่าทำอะไรบ้าง หนูอยากเป็นนักประชาสัมพันธ์ค่ะ อันนี้ต้องถามก่อนว่าน้องอยากจะเป็นนักประชาสัมพันธ์ของ อ่า หน่วยงานเอกชนหรือว่าของภาครัฐนะคะ ถ้าเกิดว่า อ่า จะเป็นของภาครัฐเนี่ยก็แนะนำให้หนูไปสอบภาคกของกพไว้ก่อน แล้วถ้าเกิดหน่วยงานไหนเขาเปิดสอบนักประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ย เราก็จะเอาภาคกของเราไปสมัคร แล้วก็สอบภาคขอของหน่วยงานนั้นๆนะ แต่ว่าบางหน่วยงานก็จะมีการสอบภาคกพิเศษเองนะคะ ก็คือทั้งภาคกภาคขอเนี่ยไปสอบของหน่วยงานนั้นเลย เราไม่ต้องมีการสอบผ่านภาคกของกพก็ได้เนาะ แต่ถ้าหน่วยงานเอกชนก็มีหลายที่เหมือนกันสำหรับตำแหน่งนี้นะคะ ก็ต้องลองหาดูนะ ถามว่างานประชาสัมพันธ์มันต้องทำอะไรบ้างเนี่ย จริงๆ พี่เคยทำ vlog หนึ่งวันไว้ใน YouTube นะคะ ไปดูได้นะ แต่ว่าใน TikTok ยังไม่ได้ทำลงไว้นะคะ ก็คือไปดูได้นะ รู้สึกว่าจะมีอยู่คลิปนึงนะคะ <laughs> แล้วก็งานประชาสัมพันธ์คือมันหลายอย่างมากๆเลยเนาะ ทั้งแบบว่า ถ้าหลักๆเลยนะ ต้องแบบเขียนข่าว ทำข่าวของหน่วยงานขององค์กรเราเนี่ยนะคะ ก็จะลงไปตามแพลตฟอร์มต่างๆที่เรามีเนาะ อาจจะเป็นแบบเพจ Facebook อะไรอย่างนี้ หรือว่าอาจจะเป็น YouTube เป็น Twitter เป็นอะไรก็แล้วแต่ หรือว่า ไลน์กลุ่มต่างๆ อย่างอย่างของพี่อ่ะเป็น นักประชาสัมพันธ์ท้องถิ่นใช่ไหมคะ ก็คืออยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็อยู่ต่างจังหวัด อยู่ใน อบจ เทศบาล อบต อะไรแบบนี้ ก็จะทำข่าว แล้วก็ลงไปในเพจ Facebook นะ เราก็จะมีไลน์กลุ่มต่างๆที่เรามีอย่างกลุ่มประธานชุมชน หรือว่ากลุ่มหน่วยงานราชการในอำเภอในจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ส่งออกไปตามแพลตฟอร์มต่างๆได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยววันหลังถ้าว่าง <laughs> ที่จะทำ vlog ลง TikTok ให้ดูนะคะว่าหนึ่งวันทำอะไรบ้าง แต่ว่าหน้าที่เราก็นอกจากทำข่าวแล้วเนี่ยบางที่อาจจะต้องเป็นพิธีกรด้วยนะคะ บางที่ก็อาจจะต้องทำเกี่ยวกับสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกโปสเตอร์ ไวนิล อะไรอย่างนี้นะคะ ที่เป็นการเกี่ยวกับสื่อประชาสัมพันธ์อะเป็นสื่อมัลติมีเดีย บางที่ก็ต้องตัดต่อคลิปเพื่อไปลงในแพลตฟอร์มต่างๆที่ตัวเองมีอะไรเงี้ย เพื่อเป็นการแบบประชาสัมพันธ์โครงการหรือกิจกรรมขององค์กรเราอะไรอย่างนี้นะคะ เอาไว้ถ้าว่างเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ